ครับมื้อนี้อยู่กับผมคันเดียวพาเลี้ยวผัก มื้อนี้บำรุงรักษารถครับ ครบวงรอบพอดี สั่งกล่องมา สั่งของมา ใช้น้ำมันเครื่องเป็นอันของอันโมตุนครับเบอร์60ปกติเบอร์จากโรงงาน เบอร์ตามสเปคคู่มือรถเนี่ยมันเป็นเบอร์50ครับ แต่ผมคิดว่าไมล์ผมหลายแล้วก็ต้องขยับเบอร์ครับผมก็เลยขยับเบอร์เป็นเบอร์60อันนี้ตามสเปคแล้วเขาบอกว่าทุก 8,000 โลครับแต่น่า อันเฮาใส่รอบบ่สูงครับผมขี่ประมาณออกทริปก็130 140ก็อยู่ที่บ่เกิน 5,000 รอบนะครับ 5,000 รอบ โดยเฉลี่ยก็ 4,500 ถึง 4,000 เพราะว่ามันแล่นได้แค่120 130อยู่แล้ว ถนนบ้านเฮาเนี่ย ผมก็ เอาเบอร์หนืดไว้ก่อนเลย มันก็บ่หนืดหลายดอกมั้งเพราะว่ารถผมบ่แม่นรถรอบจัด สเปค มาตรฐานของเขายัง API SN SN กันนาอยู่ตัวท็อปมั้งครับ SN ท็อปของคาด มาตรฐาน ของมันมั้ง HM SL MMA 2 MA 2มาสั่งมา4ลิตร4กระปุกนะครับ4ลิตร รวมกล่องละประมาณ 1,800 1,900 เนี่ยผมจำบ่ได้ แล้วก็น้ำยาฟักกิ้งน้ำมันเครื่องนะครับ ฟักน้ำมันเครื่อง ล้างคราบสกปรกออกจากเครื่องครับ แล้วก็น้ำยาล้างหัวฉีดครับ น่าจะเคี่ยมไว้ทุก 5,000 โล 5,000 โลมั้งครับเนี่ย ใส่เทียหนึ่ง อันนี้ก็ เป็นจระบีของ เบนนิกครับทนองศาประมาณ 1,600 ตามสเปคมันนะ เอามาฉีดใส่ข้างลูกหลอกสายพานนะครับยืดอายุ พอดียังบ่ครบน่าจะช่วงอัน service ใหญ่ผมจังสิเปลี่ยนลูกหลอกประมาณรอบ 30,000 เกือบ 36,000 แหละผมจะเปลี่ยนลูกหลอกเปลี่ยนชิมวาล์วเก็บเงินก่อนนะครับเปลี่ยนชิมวาล์วแล้วก็เปลี่ยนสายพานนะครับ ก็เลยต้อง ฉีดจาระบีไปก่อนเพราะว่า ลูกหลอกถ้ารอบสูงมันจะร้อนนะครับมันก็ต้องใส่จาระบีที่ทนความร้อนจังหน่อย เดี๋ยวต่อไปก็เป็นการ ใส่ตัวนี้เข้าไปในเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องประมาณจัก15 นาทีนะครับที่มันบอก แล้วก็รีบเปลี่ยน น้ำมันเครื่องออก เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมของ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ